โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปนะครับ มาสรุปนะครับ สองตัวล่างนะครับ สรุปสองตัวล่างนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จากตัวเลขนะครับที่คำนวณมานะครับ และทางด้านหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จึงสรุปนะครับ ได้ตัวเลขนะครับ ออกมาตามนี้นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ชุดนะครับ แบ่งเป็นตัวเน้นนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามเก้า สามหก นะครับ ส่วนตัวกันนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ รวมแล้วเป็น สิบเอ็ด ชุดนะครับ ก็สรุปสองตัวล่างนะครับ ผมก็จะเอานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบแนวทางนี้ก็แคปหน้าจอกันไปเสี่ยงโชคได้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับทุกคน ก็ฝากติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ